เฮ้ย ดุมคะ ดูนี่สิคะ นี่ค่ะ หลังจากจบเรื่องวุ่นวุ่นไม่กี่วันวิษณีสุริยทิศ กับคุณโยธินไกรคณิตสอนก็ประกาศมั่นเช้านี้ที่โรงแรมฝ่ายชายงานเนี้ยสยบข่าวฝ่ายหญิงเป็นมือที่สามจนก่อเหตุสลดได้กระทันหันจริงๆคาดว่างานประกาศมั่นเนี่ยเพื่อกลบเกลื่อนกระแสความแรงของคดีความที่ฝ่ายหญิงเป็นผู้ก่อเหตุจนเป็น Talk of the Town ตอนนี้หรือเปล่า แปลกนะคะ เจอกันที่วัดเนี่ยไม่เห็นจะบอกเลยว่ามั่นน่ะ สงสัยเนี่ยคงคิดว่าพวกเราเนี่ยจะไปขัดขวางมั้งคะ <laughs> อุ๊ย ลุม ลุมอ่านคอมเมนต์นี้สิ หาว่าไม่สลดพอรอดคุกเนี่ยก็จับผู้ชายใหม่ทันทีไว้แรงอ่ะ
เราคงไปบังคับจิตใจให้เขาเสียใจเท่าเราไม่ได้หรอกสุ
แต่สุว่าเขาน่าจะเกรงใจเราบ้างนะคะ เขียนข่าวแบบนี้เหมือนเยาะเย้ยเราเลยอ่ะ
ช่างเขาเถอะ มันก็ดีเหมือนกันนะ ผมจะได้ตัดสินใจได้เด็ดขาด
ตัดสินใจเรื่องอะไรเหรอจ๊ะ
เดี๋ยวผมจะเอาหนังสือไปบริจาค ยังไงสู่เดินเล่นไปก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ มีงานอะไรกันเหรอคะ
อ๋อ วันนี้มีงาน Wedding Fair ค่ะ วันนี้มีเซเลบมาร่วมงาน คนก็เลยเยอะนิดหน่อยนะคะ ก็ไฮโซคนที่ ขับรถชนคนตายนะคะ
รุม รุมคะ รุมเบื่อหรือเปล่าอะคะขอสู่แวะดูแป๊บนึงนะคะ ผู้หญิงก็อย่างนี้ละค่ะเห็นงานแบบนี้ทีไรอะอดใจไม่ได้ทุกทีเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญพิเศษค่ะ ซึ่งเป็นคู่รักสุดฮอตเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ เขาเพิ่งมีข่าวดีไปหมาดๆเร็วๆ วๆนี้เองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเขาจะมาบอกเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ความรักของเขาทั้งสองคนค่ะ ขอเรียนเชิญ คุณโยธินไกรสนิสรและคุณวิษณีสุริยาทิตค่ะ เรียนเชิญค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่านด้วยนะคะสำหรับข่าวดีที่เพิ่งผ่านไปนะคะ อยากจะทราบว่าเจอกันครั้งแรกเนี่ยที่ไหนคะ
เอ่อพบรักกันที่ต้นมะม่วงครับ
หาต้นมะม่วง
ครับ
ต้นมะม่วงเลยเหรอคะจริงเหรอคะคุณวิษณี
แหม มั่นกันแค่วันเดียวเนี่ยก็ควงคู่ออกงานแล้วเหรอคะเนี่ย
แล้วอย่างนี้เนี่ยคุณโยธินเนี่ยชอบคุณวิษณีตรงไหนคะ
ก็ชอบที่เขาเป็นตัวของตัวเองนะครับแล้วก็เขาเป็นผู้หญิงที่น่ารักมาก
ชมน่ารักอย่างนี้คุณวิษณีเขินแย่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
เขาเป็นคนขี้อายนะครับ
อ๋อเหรอคะ
ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้เนี่ยคบกันมาเนี่ยมีอะไรเซอร์ไพรส์บ้างไหมคะ
ก็เคยซื้อสร้อยเพชรให้ครับ
ว้าวสร้อยเพชรเลยเหรอคะ
ครับ
โอ้โหแต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่มาใช่ไหมคะ
วันนี้ไม่ได้ใส่มาครับ
สุ กลับมาหรือยัง
เดี๋ยวสิคะลุม ลุมไม่อยากดูเหรอคะว่าเขาจะเฟกตอบนักข่าวยังไง
คุณวิษณีคะคุณวิษณีชอบอะไรที่ตัวคุณโยธินคะพอจะบอกได้ไหมคะ
พูดอะไรหน่อยสิคุณ
เอ่อคุณวิษณีคะพอดีดิฉันถามว่าคุณวิษณีชอบอะไรที่ตัวของคุณโยธินบ้างคะ
เดินเลย สุอยากเดินดูงานไม่ใช่หรอ อย่าเสียเวลาเลย
ลุงลุงลุงคะ โอ๊ย หายไปไหนของเขาเนี่ย ลุมนะลุม